งานตอนเช้านะคะ หลังจากไปวิ่งออกกำลังกายเสร็จ ก็จะมาตัดหญ้า ช่วงนี้ฝนตกเกือบจะทุกวันหญ้าข้างบ้านยาวเร็วมากนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ กรรไกรมือ เพราะว่าตอนเช้าๆคนเขายังหลับนอนกันอยู่ ก็จะเกรงใจเพื่อนบ้านก็เลยใช้กรรไกรตัด กลางคืนก็ตื่นตั้งแต่ตี 1ตี 2นะคะ ตื่นมากลิวปลาทำข้าวกล่องส่งขาย ก็จะทำข้าวหน้าปลาซาบะกับข้าวไก่อบน้ำจิ้มแจ่วนะคะ พอส่งข้าวเสร็จก็จะไปวิ่งออกกำลังกาย ไปวิ่งที่สนามสุรกุล วิ่งเสร็จสักประมาณสัก7 โมงกว่าๆก็เข้าบ้านมาตัดหญ้านี่แหละ ตัดหญ้าเสร็จก็ถึงจะไปอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนเรามาตอบคอมเมนต์ต่างๆนะคะ งานเยอะเหมือนกัน แล้วก็ช่วงเย็นก็จะลงผักต่อนะคะ แม่รัตอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ อยู่จังหวัดภูเก็ตถ้าเราขยันนี่อยู่ได้ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานสุจริต ก็จะทำหมดทุกอย่างนะคะ ส่วนงานสวนนี่ก็คือก็ไม่ต้องจ้าง จ้างแล้วก็จะแพงมากเลย ตัดหญ้าอะไรนี่ครั้งหนึ่งก็เป็นพันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บเงินพันนี้ เอาไว้ซื้อของกินดีกว่า อะไรที่เราทำได้เราก็จะทำ ไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้า ตัดกิ่งต้นไม้ ปลูกผัก พูดถึงผักที่ภูเก็ตเราแพงมาก กิโลผักกาดหอม ผักกาดหอมไทย กิโลละ200นะคะ ช่วงนี้ อะไรปลูกได้ก็จะปลูก ที่จับอยู่นั่นจะเป็นต้นมะนาวนะคะ ปลูกไว้ตั้งนานแล้วยังไม่ได้ออกลูกเลย ต้นมะละกอเราก็ปลูกนะคะ กำลังติดลูกวันก่อนติดแล้วแต่ว่าแดดร้อนมาก เขาก็เลยร่วง คราวนี้หน้าฝนก็มารอลุ้นว่าจะได้กินมะละกอไหม พริกเราก็ปลูกเอง โหระพากะเพราอะไรที่ปลูกได้เราจะปลูกเองนะคะ ผักสลัดเราก็ปลูกเอาไว้เพื่อประดับกล่องข้าว แล้วก็เอาไว้ทำสลัดกินเอง พอตัดเสร็จเราก็จะกวาดนะคะ กวาดมารวมกันก่อนนี่จะเป็นใบไม้ ทำไว้ข้างเดียวก่อนอีกข้างหนึ่งค่อยทำวันหลัง ใบไม้ที่เรากวาดเก็บนี้คือเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอาไปปิดโคนต้นไม้ปิดหน้าดินไว้ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก เดี๋ยวเขาก็ย่อยเป็นปุ๋ยให้เรานะคะ ทำไปก็ดูต้นไม้ต้นพริกไป พริกที่เห็นสูงๆนั้นเดี๋ยวก็จะแต่งสาวให้เขานะคะ วันนี้ตัดหญ้าข้างบ้านก็เพิ่งตัดได้2ล็อกก็ได้ถุงใหญ่เลย พริกที่เห็นนี่ก็เป็นพริกที่ปลูกในกล่องโฟมนะคะ ก็จะออกเม็ดไม่เยอะ ก็เลยจะตัดกิ่งให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ คอยเช็คน้ำเช็คปุ๋ยให้เขาอยู่ เป็นการทดลองปลูกนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ